สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ลำพูนนะครับเรามาแขวนโคมที่อะไรนะครับ
เออ วัด
วัด
ที่วัดพระธาตุ
พระธาตุ
วัดพระธาตุ
หริภุญชัย
หริภุญชัยนะครับเราแขวนไม่เป็นนะครับ
ครับ
<laughs> ก็เลย
<laughs> บอกเขาทำไมอ่ะ
ก็ ก็เลยต้องให้แม่กับพ่อนะครับมาแขวนให้นะครับ
เออ
อ่า ทำไมทำไมเขาถึงแขวนครับเขามีประเพณีไว้เพื่ออะไรครับพ่อ
ประเพณีหมายถึงว่า เขาเรียกว่า วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับเป็นวัด ประจำจังหวัดลำพูนนะครับ
อ่า
อืม
ทีนี้โครงการ โคมแสนดวงนะครับเขาจัดขึ้นทุกปีครับแสนดวงที่ตั้งเป้าไว้แสนดวงแต่จะเยอะกว่าแน่นอนครับ
อ่า
ครับผม
เพราะว่าแต่จริงๆแล้วนี่ ศรัทธานี่น่าจะเยอะมากกว่านะครับแสนดวงนะครับเยอะกว่าการแขวนโคมก็หมายถึงว่าโคมที่นำแสงสว่างให้กับการดำเนินชีวิตของเรานะครับ โคมทุกดวงก็เหมือนว่าแต่ละคนเนี่ยก็หมายถึงว่าโคมหนึ่งดวงก็พาเราไปทางทางที่นำทางให้เราดีขึ้นนะครับชีวิตเราจะดีขึ้นนะครับประมาณเป็นความเจริญรุ่งเรืองนะครับเนี่ยครับก็โคมแสนดวงก็คือไฟที่แสนดวงนะครับมันจะมาล้านดวงก็จะคือว่าอ่าก็ล้านล้านล้านคนนะ
<laughs> อืม ค่ะ
อ่าล้านคนโอ้โห
ครับ อ่านะครับโคมโคมไฟนี่ก็ถือว่าเป็นทางส่องสว่างในการดำเนินชีวิตนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับนี่คือคือการแขวนโคมนะครับ
อ่า
ค่ะ
ครับประเพณี
แล้วเมื่อกี้เราได้อันนี้มาหรือยังคะที่เราว่าเราจะแขวนนี่นี่ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ตะปูอ๋อนี่เราได้ตะปูมาแล้ว
นี่อ่ะ
ไหนครับ
มาค่ะแขวนเลย
เกี่ยวยังไง อ๋อ
ทุกคนเดี๋ยวให้แฟนนางแบบ อ่ะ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 
สีเหลือง